ข้อ2ใหญ่นะคะ จงหาค่าของ sin ลบ5พายส่วน2 sin พายส่วน2บวก cos พายส่วน2 cos ลบ5พายส่วน2จากข้อนี้เนี่ยจะเห็นว่าจะอยู่ในรูปแบบของมุมนี้ซ้ำกันนะคะ และมุมนี้ซ้ำกันนะคะเราจะกำหนดให้ มุมที่ซ้ำกัน มีชื่อเหมือนกันนะคะสมมุติให้ลบ5พายส่วน2คือมุม A นะคะ และมุมพายส่วน2คือมุม B นะคะเราจะได้ออกมาว่า ข้อนี้เนี่ยเป็น sin A sin B บวก cos B cos A นะคะหรือว่าเราสามารถจัดให้อยู่ในรูปของ cos A cos B บวก sin A sin B ได้นะคะซึ่ง cos A cos B บวก sin A sin B จะตรงกับสูตร cos A ลบ B นะคะคือสูตรที่เราต้องทราบนะคะแล้วก็ ต้องเรียนนะคะ cos A ลบ B เท่ากับ cos A cos B บวก sin A sin B นะคะ จำเอาไว้เลยนะคะในสูตรนี้ เมื่อทราบอย่างนี้แล้วเนี่ยก็แทนค่าได้เลยนะคะ เราแปลงอันนี้ให้อยู่ในรูปของ cos A ลบ B ได้แล้วใช่ไหมดังนั้นเราจะได้ว่า cos A คือ ลบ5พายส่วน2ลบ B คือพายส่วน2นะคะก็จะได้เท่ากับ cos ลบ6พายส่วน2เท่ากับ cos ลบ3พายนะคะลบ3พายก็ดูในวงกลม1หน่วยณจุดนี้คือคี่พาย นี่คือคู่พายคู่พาย cos ลบ3พาย คือคี่พายใช่ไหมคะอยู่ณจุดนี้แล้วเราต้องทราบว่าพิกัดบนแกน x คือ cos เซตาและพิกัดบนแกน y คือ sin เซตานะคะณจุดนี้คือพิกัดลบ1 0ดังนั้นค่า cos ซึ่งคือพิกัดบนแกน x คือลบ1นะคะดังนั้น cos 3พายจึงเท่ากับ cos ลบ3พายจึงเท่ากับลบ1นะคะ จากข้อนี้เนี่ยจะต้องรู้ว่าเป็นการเปลี่ยนจาก เป็นการยุบสูตรนะคะมาอยู่ในรูปของ รูปในเป็นการยุบสูตรที่กระจายออกมาเนี่ยมาอยู่ในรูปของสูตรย่อนะคะ สูตรสั้นๆอย่างนี้นะคะ ก็คือจะต้องทราบว่า cos a ลบ b เนี่ยเท่ากับ cos a cos b บวก sin a sin b นะคะ แล้วเมื่อทราบแล้วก็ต้องสังเกตเห็นว่ามุมเนี่ยมันซ้ำกัน มุมนี้ก็ซ้ำกันเช่นกันนะคะ แล้วก็ดูว่าเป็น sin sin อันนี้เป็น cos cos แล้วก็ตรงกับสูตรนี้พอดี เราก็สามารถเอามุมนี้มาแทนในสูตรนี้ได้เลยนะคะ ก็จะได้ออกมา เป็นลบ3พาย แล้วก็ต้องมาดูในวงกลม1หน่วยอีกนะคะ ต้องทราบในเรื่องนี้ด้วยว่า cos ลบ3พายเนี่ย อยู่ลบ3พายอยู่ณจุดนี้ แล้ว cos คือพิกัดบนแกน x ดังนั้น cos ลบ3พายจึงเป็นลบ1นะคะ ก็จะทำให้คิดคำตอบของข้อนี้ออกมาได้แล้วนะคะ